สวัสดีเช้าวันใหม่ครับทุกท่านครับก็ตอนนี้เป็นเวลา 5:50 นะครับเราอยู่กันที่ ผาชนะไดนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม ผาชนะไดเนี่ยก็เป็นจุดแรกเลยที่เห็นแสงแรกก่อนใครในสยามนะครับผมพระอาทิตย์จะขึ้น 5:50 นะครับจากพยากรณ์ที่เราดูไว้นะฮะ ก็เมื่อคืนมีฝนนะฮะฝนลงมาแล้วก็หยุด พักๆนะครับแล้วก็ ตกอีกนะฮะแล้วก็ก่อนรุ่งเช้าก็หยุดนะฮะ นี่แหละฮะ รางวัลนะครับผม หมอกคลุ้งๆนะครับมาดู สวย เดี๋ยวพระอาทิตย์น่าจะขึ้นตรงนี้นะ ผมว่า ผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:07 นะครับ พระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะครับวันนี้ก็เมฆเยอะมากนะฮะ แล้วก็อุณหภูมิที่นี่ มีความชื้นมากนะฮะก็ มีไอฝนนะฮะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติล้วนๆนะครับเรา เป็นแค่บุคคลธรรมดาคนหนึ่งได้มาเสพ ธรรมชาตินะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระอาทิตย์จะขึ้นไม่ขึ้น แสงจะสวยไม่สวยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ พวกเรานะฮะได้ มายืนตรงนี้นะฮะก็เป็นความรู้สึก นะฮะภาคภูมิใจนะครับ หลังจากที่เราลงมา จากผาชนะไดนะฮะก็ลงมาไม่ไกล นะลงมาถึงหน่วยปุ๊บเราก็ มาที่วัดแห่งหนึ่งนะครับก็ตรงนี้จริงๆเป็นความตั้งใจเลยที่เราอยากจะมาตามรอยพญานาคนะครับ วัดแห่งนี้นะฮะชื่อว่าถ้ำปาฏิหาริย์ นะฮะหรือว่าในอดีตเขาเรียกว่าถ้ำมืดนะครับ เป็น หลวงปู่คำคณีนะครับผมท่านได้มีนิมิตเกี่ยวกับเรื่องราวของเมืองบางบทนะครับเรื่องราวของ องค์ปู่พญานาคนิลกาฬนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเรา เข้าไปติดตามกันนะครับตามมาเลยครับ
ก่อนเข้าไปในถ้ำ เราก็ไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน
ครับก็ ตอนนี้นะเราอยู่บริเวณทางลงถ้ำนะฮะจะได้ยินเสียงเครื่องดังนิดนึงเพราะว่า ทางวัดเนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ในการปั่นไฟเพื่อความสะดวก ให้กับญาติโยมที่มาสักการะนะฮะได้มองเห็นภายในถ้ำด้านในเดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน
ถ้ำมืดหรือถ้ำปาฏิหาริย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานที่หนึ่งที่มีตำนานเกี่ยวกับพญานาค โดยมีตำนานเล่าขานต่อๆกันมาว่า ที่แห่งนี้คือเมืองลับแลหรือเมืองบางบท ตามประวัติของหลวงปู่คำคณิงจุลมณี แห่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์ ได้กล่าวว่า ถ้ำแห่งนี้เป็นทางเชื่อมต่อระหว่างเมืองมนุษย์และเมืองบาดาล หรือเมืองพญานาค เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีเจ้าปู่เป็นผู้ดูแลปกปักรักษา และยังมีความเชื่อว่าถ้ำแห่งนี้สามารถเดินทะลุไปยังอีกฝั่งของแม่น้ำโขงด้านประเทศสปป.ลาวได้ หลังจากที่พวกเราออกจากถ้ำปาฏิหาริย์ เราก็เดินทางกันต่อสู่ถ้ำวังผาพญานาคราช
ครับผมตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ถ้ำวังผาพญานาคราชนะครับ ก็ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จริงๆก็ถูกค้นพบประมาณปี 2560 นะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่ากันว่า สมัยก่อนเนี่ยปากถ้ำเนี่ยถูกปิดนะครับ แล้วก็ ช่วงปี 60 เนี่ยก็ได้มีการเปิดถ้ำนะครับ แล้วก็ค้นพบว่าเนี่ยฮะที่แห่งนี้นะครับเป็นวังพญานาคอย่างแท้จริงนะครับ โดยมีองค์ปู่มุจลินทร์นะครับ ปกปักรักษาอยู่ณที่แห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ท่านกันนะครับผม ครับผมก็ตอนนี้นะฮะเราเดินกันมาได้ สัก5 นาทีนะครับ ก็เดินมาจนถึงบริเวณตรงนี้ครับ เป็นลำห้วยหมากนะครับ ก็เป็นที่เล่าขานที่ชาวบ้านเล่าว่าเป็นวังพญานาคเก่านะเป็นจุดที่ปลาเนี่ยชุกชุมมาก นะครับแล้วก็มีปลาจากลำน้ำโขงเนี่ย ว่ายขึ้นมาวางไข่ที่ลำห้วยแห่งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยก็ชาวบ้านบอกว่าสมัยก่อนวังของท่านเนี่ยถูกปิดด้วยแผ่นหินนะฮะแล้วก็ทีหลังได้มีการค้นพบนะฮะก็คือแผ่นหินได้เปิดออกนะครับ แล้วก็ให้พวกเรา ได้เข้ามาชมบารมีของท่านนะครับ องค์ปู่มุจลินทร์นะ ลงไปชมกันครับ
นั่นแหละที่นี่เป็นถ้ำของปู่มุจลิน
ครับ ครับ ที่ผมหาข้อมูลมาก็ที่นี่จริงๆแบบเพิ่งจะมาโด่งดังช่วงปี60หรือเปล่าครับ
มันเพิ่งจะเปิดตัว
อ๋อเพิ่งจะเปิดตัวใช่ไหมครับ
เพราะว่าเขาปิดหมด เขาไม่มีใครเปิด
อ๋อ
ที่นี่ไม่มีใครเปิด
หมายถึงว่าช่วงปี 60ผมเคยเห็นภาพอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับ
นั่นแหละครับเราเปิดใหม่ๆเราเปิดตัวใหม่ๆอาจารย์ลักษณ์ก็มาหาเราเราก็ไม่เคยรู้จักอาจารย์ลักษณ์
ที่มา อ๋อ ครับ ครับเพราะเห็นอาจารย์ลักษณ์เนี่ยพูดว่าช่วงปี60ถึง65เนี่ยบูชาพญานาคแล้วดี นะผมเคยดูรายการอยู่แล้วก็
ก็ดีทั้งหมดนะลูกมันเป็นช่วง
ครับ ครับ
ตามความเชื่อของโบราณ
ครับ
คืออายุของพระพุทธศาสนาเนี่ยเทพทั้งหมด
ครับ ครับ
จะมีเวรดูแลคนละกี่ช่วงกี่ช่วงกี่ช่วงช่วงนี้เป็นช่วงของ พญานาค
อืม
เขาจะมาดูแลเพื่อยืดอายุให้มันไปชนกับพระศรี
ครับ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นช่วงที่พญานาคเขาบูมหน่อย
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วฮะ
ถ้าคนศรัทธามันจะเป็นอย่างนั้น
ครับผม
จริงๆแล้วพญานาค กับพระพุทธศาสนาเนี่ยมันมีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์
ครับ
ตั้งแต่ก่อนพุทธกาลอยู่
ครับ
คือก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้อีกมันมีนาคอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับเพราะนาคนี่มันเป็นเทวดาเหล่าหนึ่งเป็นอุปติกะ แต่จำแรงร่างได้อะไรสารพัดทำได้
อืม ครับ
ทีนี้บังเอิญ ก็อาจจะเป็นบุญหรือจะเป็นอะไรก็ยังไงก็แล้วแต่เพราะสระอโนดาตที่
ครับ
มุจลินก็จำศีลอยู่มันอยู่ที่พุทธคยา
ที่อินเดียเหรอฮะอ๋อครับ
มันจะห่างจากที่พระพุทธเจ้านั่งเสวยวิมุตติอยู่นั่นแหละไปดูเดินไปไม่กี่ร้อยเมตร
อ๋อ ครับ
ก็ถึงสระอโนดาตที่มุจลินเขา
ครับ
จำศีลอยู่นั่น
ครับ
วันนั้นออกเหมือนกับเราออกจากกรรมฐาน
ครับ
แล้วขึ้นมาข้างบน
ครับ
ก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้านั่ง
ครับ
ใช่ไหมอากาศก็เป็นอย่างนี้
อืม
นะครับก็เลย ขนดรอบ
ครับ
นะครับขนดรอบเนี่ยไม่ใช่ไม่เหมือนอย่างนี้เด้ ตามจริงแล้วมุจลินก็จะขนดรอบ องค์เลย เวียนสมมติพระเจ้านั่งอย่างนี้
ครับ
มุจลินจะรอบข้างๆนี้หมด
หมายถึงพันท่านขึ้นมาด้วยเหรอครับ
พันขึ้นมานะครับ
อ๋อ
จนถึงประมาณนี้
โอ้ครับขนลุกเลยฮะ
โอ้ นะครับแล้วก็แผ่พังพาน
แผ่พังพานออกมา
เท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ใช่นั่งข้างบนนี้เรามาจินตนาการที่จริงแล้วก็นั่งอยู่ข้างใน
ครับ ครับ อ๋อเป็นแบบที่แท้จริงเลยก็คือ
นั่นแหละครับของจริงเลยเราจำลองไว้อยู่ในวิหารแก้ว
ครับ อ๋อฮะ
ตอนนี้พอดีวิหารเปิดไปดูดิ
ครับ
นะครับนั่นนะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนั่นแหละ
ครับ ครับ
กำลังมานั่งโซยน้ำร้อน
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวว่าจะขึ้นไปนั่นแหละก็ไม่มีอะไรลูกมันก็
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
ครับ
นะครับแต่ที่นี่กับคำชะโนดมันก็วัง
ครับ ครับ
ก็เป็นวังพญาเหมือนกันแต่นี่เป็นพญาไม่ได้เป็นกษัตริย์เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
คำชะโนดก็เป็นกษัตริย์ในกษัตริย์มันจะมีอยู่สององค์
ครับ
สองตน
ครับ
นะครับที่คำชะโนดตนหนึ่งแล้วอยู่ฝั่งลาวศรีสัตนาคา
อ๋อใช่ครับผมเคยได้ยินอยู่ที่ว่าตั้งอยู่ตรงนครพนมใช่ไหมครับ
นั่นก็เป็นกษัตริย์คือ นั่นแหละครับอยู่ตรงมุกดาหารนครพนมนั่นแหละศรีสัตว์เขาจะอยู่นั้น
ครับ ครับ ครับ
เขาอยู่ฝั่งโน้นแล้วเขาข้ามมาฝั่งนี้ได้อะไรเงี้ย
อืมครับ
ก็มีอยู่อย่างเงี้ยตำนานมันไม่มีการบันทึกนะลูก
ครับ ครับ
นะครับถ้าพูดไปมันก็เหมือน
ครับ
เล่านิทาน นะครับเพราะสมัยโบราณมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับ
ออกจากถ้ำวังผาพญานาคราช เราก็เดินทางกันต่อสู่ภูปัง เพื่อชมความสวยงามของพญานาคสามตน วัดป่าภูปังบ้านพะเนียด ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี พระประธานปางมหาจักรพรรดิทรงเครื่อง องค์ที่สวยที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี แหล่งธุดงค์องค์สถานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถิ่นตำนานเมืองนาคราช ดินแดนชาวบางบทที่เล่าขาน ตำนานพญานาคสามองค์แห่งวัดป่าภูปัง สถานที่ที่ท่านต้องไปยนต์สักครั้ง ออกจากวัดป่าภูปัง เราก็เดินทางกันต่อไปที่ด่านพระอินทร์
ผมก็ตอนนี้นะฮะ 5:30แล้วนะครับ ก็วันนี้ฝนตกนะครับทั้งวันเลยตกปล่อยๆนะครับพายุเข้าด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านพระอินทร์นะครับอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็มาถึงเย็นละนะครับ ก็วันนี้นะฮะเรามากราบสักการะนะครับ องค์พญาเพชรภัทรนาคราชนะครับ ผมก็ที่มาที่ไปของด่านพระอินทร์นะครับเท่าที่ผมทราบมาก็จริงๆก็เริ่มต้นที่นี่จากพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะมาธุดงค์นะฮะที่มาจากร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มามืดอยู่ที่นี่นะครับมาปักกลดธุดงค์นะครับ ผมก็วัดเนี้ยสมัยก่อนก็ขึ้นชื่อว่าพระรูปใดมาอยู่ก็มักจะมีเรื่องราวที่แบบอยู่ไม่ได้นะครับ อยู่ไม่นานนะก็มันมีพระรูปนี้มานะปี53แล้วก็เกิดนิมิตฝันนะครับ แต่ก่อนจะเกิดนิมิตฝันเนี่ยท่านเนี่ยก็เห็นว่าคืนนั้นที่ท่านมาธุดงค์เนี่ยก็เป็นคืนสว่างนะครับ แล้วก็ท่านก็เลยออกมาเดินจงกรมนะฮะแล้วท่านก็เห็นคนนะครับใส่ชุดขาวประมาณ20คนนะฮะท่านก็คิดว่าตอนเช้าเนี่ยเราจะมาบิณฑบาตยังไงนะฮะเราก็เลยอยากจะเข้าไปสอบถามดู แต่พอท่านเดินเข้าไปก็ปรากฏว่าคนก็หายไปนะท่านก็เกิดการขนลุกขนพอง แล้วก็มาตั้งจิตอธิษฐานว่าเรามาดีเราคิดดีทำดีนะมาขอนะฮะธุดงค์นะครับถ้าหากมีบุญบารมีหรือมีวาสนานะฮะมีบุญสัมพันธ์กันก็ขอให้นะฮะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีสิ่งอะไรดลใจท่านว่าให้ท่านมาทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงนะในคืนนั้นท่านก็เลยมีนิมิตนะครับฝันถึงนะฮะคนใส่ชุดขาวนี่แหละฮะมาบอกว่าเราเนี่ยไม่ใช่ คนบางบทนะเราเป็นพญานาคที่อยู่มาเป็นหมื่นปีละนะฮะ อยู่อาณาจักรคีตะนครนะฮะมีพญา ศรีสุโธนะครับแล้วก็พญาสอนสัตตนาคราชนะฮะแต่ว่าวัดเนี่ย ทางที่ท่านพระอาจารย์เนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าเหมือนขาดผู้ว่านะครับเหมือนขาดเจ้าเมืองนะฮะก็คือขาดบารมีนะฮะ ก็เป็นเรื่องของวิบากกรรมของพญานาคราชนะครับ ท่านก็เลยนะครับ มาในนิมิตแล้วก็ บอกกับทางพระอาจารย์ฮะแล้วก็พระอาจารย์ก็ตกลงที่จะ อยู่ช่วยนะฮะมาสร้างวัดนะฮะแล้วก็ เกิดเรื่องราวอัศจรรย์มากมายนะครับก็มีนะฮะการสร้าง พญานาคขึ้นมาตรงนี้นะฮะแล้วก็มีด้านนู้นนะรวมถึงช้างเอราวัณและสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยบารมีใหญ่ที่สุดก็คือการสร้างเจดีย์ นะครับวันนี้ก็เราก็มากันเย็นละนะครับผมก็กราบสักการะนะฮะองค์พญานาคนะครับ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเหลือทางด้านนู้น นะอีกหนึ่งที่นะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับไปกราบสักการะท่านกันนะครับ
พวกเราเดินทางมาถึงด่านพระอินทร์ก็เป็นเวลาโพล้เพล้ และเป็นที่น่าเสียดายที่พวกเรามีเวลาเก็บภาพมาได้แค่เพียงนิดเดียว